ว้าววันนี้นำเสนอของว่างแบบโบราณ แต่ทุกวันนี้เขาก็นิยมเนาะเออมันก็กินอิ่มท้องด้วยนะมันไม่ได้ว่างเฉยๆเนาะ เต้าหู้ทอดเผือกทอดแล้วก็อันนี้เป็นผักรวมนะคะ อืมทำไมเขาต้องทำเป็นก้อนกลมๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลักษณะอันเนี้ย จะเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นก้อนกลมๆนะสมัยย่าเป็นเด็กเนี่ยแม่ก็จะเล่าให้ฟังว่าหน้าหน้าเนี้ยหน้าที่จะไหว้ตรุษจีนแล้วจะมีวันหนึ่งที่จะกินเจกันนะให้ปลอด จากเนื้อสัตว์จะได้ทำบุญด้วยก็กินเต้าหู้ได้โปรตีนอันนี้ก็ทำเลียนแบบภาษาจีนเรียกตือคาโคใช่ไหมตือคาโคก็คือเหมือนแทนขาหมูแต่ว่า เป็นแป้งเป็นผัก เป็นเผือกเป็นถั่วธัญพืชเนาะแล้วก็มีน้ำจิ้มแซ่บๆนะน้ำจิ้มเป็น มะขามเปียกเนาะใส่พริกนิดหน่อยปรุงรสจะได้ไม่ไม่เบื่อไม่เลี่ยนสำหรับคนที่แบบเนี่ยอยากจะทำบุญเนาะแล้วก็วันตรุษจีนเนี่ยก็จะต้องมีกินเป็ดกินไก่กันแล้วก็กินที่มันไม่เป็นเนื้อสัตว์บ้างเนาะอืมแซ่บๆอร่อยอร่อยน้ำจิ้มแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ อร่อยอร่อยกันนะ แบบนี้แบบนี้กันนะจ๊ะจิ้มจิ้มหน่อยจิ้มจิ้มหน่อยนะเต้าหู้เนี่ยเต้าหู้ของโปรดเลยอืม อืมเผ็ดนิดนิดอร่อยอร่อยอืมอันนี้ก็จะเป็นผักรวมอืมใส่แครอท ใส่ ถั่วฝักยาว อืมเขียวเขียวเนาะ อร่อยอร่อยนะคะนะคะของว่างกินกับกาแฟดำก็ได้กินกับเครื่องดื่มอื่นๆก็ได้กินกับน้ำเปล่าก็ได้เนาะอืมรักษาสุขภาพกันทุกคนนะจ๊ะเพื่อนๆขานำเสนอของว่างวันนี้นะจ๊ะ ของโบราณนะของทอดแต่ก็อย่ากินเยอะนะอันนี้ก็จะเป็นแบบอบอ่า ขนมนี่สมัยย่าเด็กๆก็เรียกขนมพิมพ์มันก็อยู่ในแป้นพิมพ์นะเดี๋ยวนี้เขาวัฟเฟิลวัฟเฟิลใช่ไหม อืมก็จะประกบกันเนี่ยวัฟเฟิลแกะออกมาก็จะเป็นไส้ใส่ไส้เนาะแล้วแต่ใครชอบกินไส้อะไรข้าวโพด ลูกเกดก็ว่ากันไปเนาะแล้วแต่ทำจากแป้งอะนะ ลักษณะอบทอดนะนะแล้วเลือกกินกันนะคะสุขภาพแข็งแรงด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ออกกำลังกายกันด้วยนะจ๊ะ กินแล้วก็ออกกำลังกายกันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาติดตามย่าแล้วก็ เป็นเพื่อนกันตลอดไปนะคะ เนาะ ปีใหม่ตรุษจีนแล้วก็ขอให้แข็งแรงแข็งแรงด้วยกันนะคะ เนาะอาหารอารมณ์ ออกกำลังกายนะจ๊ะแล้วก็เจอกันนะคะเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตใช้ YouTube คุยกันเนาะเพื่อนๆนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่ ให้กำลังใจย่านะ ขอบคุณทุกคนเลยจ้า thank you thank you เนาะ รับประทานของว่างกันแล้วก็ อย่าลืมออกกำลังกายกันนะเพื่อนๆนะ ขอบคุณนะคะ ขอให้รวยๆ ขอให้เฮงๆ ขอให้เจอสิ่งดีๆนะคะ ไม่มีทุกข์ไม่มีโศก ไม่มีโรค ไม่มีภัยนะ เจอกันใหม่นะคะทุกวันทุกวัน รักกันรักกันขอบคุณนะคะ ขอให้พระคุ้มครอง เทวดารักษา แข็งแรงแข็งแรงด้วยกันทุกคนค่ะ คลิปยาวๆย่าไม่ค่อยได้ทำย่าก็เลยนิดนึงนะคะ แวะมาค่ะ ทักทายกันนะคะ เดี๋ยวก็เจอกันในไลฟ์บ่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ love love ทุกคนนะคะ รัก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 อยากกินนมพิมพ์นะอยากกินนมพิมพ์หอมหอมนมพิมพ์นมพิมพ์ วอฟเฟิลวอฟเฟิลอร่อยอร่อยว้าวว้าวว้าว หอมชื่นใจนะคะ แข็งแรงด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ นะจ๊ะ บ๊ายบาย